มาแล้วครับ ลงจากต้นไม้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้เขามาสำรวจอยู่โพรงไม้ตันอยู่นะครับ รอนะครับรอนะครับ นี่ครับ นี่มาแน่นอนครับแบบนี้มาแน่นอนครับ นี่ครับ รอดูครับรอดูครับ ดูครับดูครับ ลงมาจากต้นจามจุลีหรือต้นก้ามปูนะครับ เมื่อกี้ผมมาถ่ายให้ดู ว่าเขามาสำรวจโพรงไม้ตรงนี้ ดูครับเขาจะไปไหนครับเขาไม่มานี่ ครับดูครับ รอลุ้นครับ ดูครับ รอดูครับ รอดูนะครับ มีนางพญา จะได้เจอใกล้ๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายนะครับ นี่ครับ กำลังเข้าครับ ครับทยอยเข้ามาแล้วครับ เยี่ยมครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ